ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ ช่างเสสกลนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมกันครับนะประกอบเสร็จแล้วนะครับ ชุดเดือนกันยายนนะครับ แต่ยังไม่ทันได้เทสระบบนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จครับพี่น้องเร่งงานเต็มที่เลยนะครับวันวันนี้ นะครับลูกค้าก็ใจเย็นๆนะครับ ได้ได้ยิงแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับ บางทีมันอาจจะมี หลายอย่างหลายปัจจัยเนาะมันต้องได้เลื่อนนะครับ มันต้องได้เลื่อนว่าคิวเนาะ อย่างเช่นฝนฟ้าอากาศบางทีจะทำงานจะลงสีแบบนี้ ฝนดันตกมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยไฟดับแบบนี้นะครับนะ มันหลายอย่างนะครับ แต่ถ้าลูกค้าสั่งมานะครับ ลูกค้าสั่งงานมานี่คือรับประกันเลยนะครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ จะขึ้นอยู่คือแค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นนะครับ นะครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน วันนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งนะครับว่าของท่านไหนกระบอกไหน เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ อุปกรณ์ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะครับนี่อุปกรณ์ยังไม่ได้เก็บเลยนี่ก็นี่ครับ นะครับ จะหกโมงเย็นนะครับห้าโมงนะครับ ห้าโมง นะครับห้าโมงครึ่งแล้วนะครับห้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ จะหกโมงนะตะวันนะครับเนี่ยเห็นไหม ครับตะวันรับขอบฟ้าแล้วนะครับ จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับ ผมยังทำงานอยู่เลยนะครับนะ เร่งให้ลูกค้านะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ บางบางคนเขาอาบน้ำนะครับ เตรียมตัวแล้วนะพักผ่อนแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้พักผ่อนนะครับ ผมเร่งให้ลูกค้านะครับ เนาะ ก็แต่ละท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาติดชื่อนะครับ ติดชื่อแล้วก็ ติดชื่อแล้วก็ให้ดูนะครับ ว่าของใคร ลำไหนลำไหนนะครับ ของใครมั่งนะครับ นะครับ อันนี้ นะครับนี่ พี่ดิวนี่ พี่เขาควายเงาตาแตกเลย ติดศูนย์ด้วย หน้าหลัง ไฟเบอร์ออปติก คำคอ คำคอล่องนิ้วเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นี่ที่ว่างเนี่ย นะครับเสียบข้างซ้ายขวาไกลระฆัง นะครับนะนี่ครับ ดูกลาง เดี๋ยวให้ดูเต็มลำนี่ นะครับ ไปอีกห้า ลำนี้จับขวาว่างนะครับ ต้องดูก่อนนะครับตัวนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่ออกก็ออกเบอร์ไปเลย นะครับของพี่ นี่เป็นชิงชันครับตัวนี้ ศูนย์ปัดเงาตาแตกเลย เงาวิ่งเนี่ยครับ นะครับนี่ครับ มือสอดครับกำคอ ทั้งหมดก็สิบลำครับ ชุดนี้นะครับเพราะว่าผมส่งชุดรางมีเนียมไปก่อนแล้วนะครับ สามสี่ท่านแล้วนะครับ ว่าผมทำให้ทั้งหมดสิบ สิบกว่าท่านสิบห้าท่านนะครับประมาณนี้ ชุดนี้นะครับแต่ว่าจัดส่งไปแล้วนะสี่ห้าท่านนี่แหละนะ เพราะว่ามันมีรางอลูมิเนียมก่อนแล้วเพราะว่าผมรอไม้รอรอรางด้วยชุดนี้นะครับก็เลย ส่งไปรอบนึงแล้ว สามสี่ลำก็เลยชุดนี้ พร้อมกันนะครับสิบท่าน รอบหน้านี่เยอะเลยนะครับรอบหน้านี่ประมาณเกือบยี่สิบท่านเลยเพราะว่าผมเป็นงานตกค้างนะครับ เป็นงานตกค้างผมทำล่าช้านะครับทีนี้ผมต้องเจองานหนักเลยนะครับ เจองานหนักเลยทำทีเดียวยี่สิบท่านนะครับแบบนี้นะครับโอ้ตาเลือกครับผม นะครับ ยิ่งลูกค้าก็โอ้เนาะอย่างว่าเลยช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมลูกค้าอยากออกไปล่าเนาะ นะครับเห็นเขายิงกันเห็นเขาได้กันเนาะ น้ำฝนตกน้ำท่วมลูกค้าอยากออกล่านะครับ ตอนนี้ถ้าลูกค้าอยากสั่งจองนะครับผมต้องรอคิวผมสองเดือนเลยนะครับแจ้งลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดือนนี้เดือนตุลานะครับ เดือนนี้เดือนตุลาแต่ชุดนี้เป็นชุดเดือนกันยานะครับ เดือนนี้เดือนตุลาก็วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดหรือเปล่าวันวันนี้หรือสิบสอง นะครับ รอคิวสองเดือนครับตอนนี้นะครับเพราะว่าคิว ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ผมทำคนเดียวนะครับเคลียร์งานออกไม่ค่อยทันด้วยช่วงนี้นะครับ เพิ่งมาแดดช่วงนี้นะครับพี่น้องเพิ่งมาแดดแล้วก็จะเข้าหน้าหนาวช่วงนี้แล้วฝนหยุดตกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์แล้วนะครับ ฮะ ก็คลิปนี้ก็ตามนี้นะครับนะนะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเครื่องมือไม่ทันนะครับเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับมันรับฟ้าแล้ว นะเดี๋ยวผมจะเก็บเครื่องมือไม่ทันนี่จะเก็บเข้าด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาติดชื่อชื่อชื่อใส่แล้วก็ผมจะมาไล่รีวิวให้ดูทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับว่าของใครสเปคแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะครับ ว่ามันตรงตามสเปคไหมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้พี่ๆนานาพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวลงให้ชมอีกคลิปครับผม แล้วก็งานกำคอพันห้านะครับงานตลาดนะครับปืนกำคอพันห้าเป็นทรงกำคอนะครับ ที่ลูกค้าโทรมาสั่งกันนะครับมาจองกันไว้ก็ประมาณสี่ห้ากระบอกแล้วนะครับ ของมา สี่วันแล้วครับของยังมาไม่ถึงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ลูกค้าโทรมาถามพี่ทำไมมันนานจังนะ ขนส่งมันส่งมานะครับสี่วันแล้วยังไม่ถึงนะครับ ก็น่าจะไม่วันนี้พรุ่งนี้รอดูมันอีกทีนึงนะครับ ถ้าสั่งมาคือได้แน่นอนถ้าสั่งกับผมนะครับได้แน่นอนเลยนะ นะครับ ตัวพันห้ายังว่างอยู่นะครับเป็นทรงกำคอรางอลูมิเนียม เอ็ม เค นะครับราง เอ็ม เค ปีกสแตนเลสพับได้ไกสแตนเลสนะครับพันห้านะครับ พร้อมส่งนะครับปลายทางก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พี่ๆนะนะท่านไหนสนใจก็ทักมาขอดูรูปภาพได้โทรมาสอบถามได้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า นะครับสาม แปด ศูนย์ หกนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับอันเดียวกันเลยนะครับ Facebook อิสระภาพนะครับ เพจนะครับ ถ้าเป็นทางเพจก็ช่างเสสกลนะครับ ทางเพจก็ช่างเสสกล ช่างเสอิสระภาพนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะนะ เอฟ ซี ลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ